ฮัลโหมาเจอกันอีกแล้วจ้าเมนี้ี่ก็จะ,จะได้พากินอีกแล้วมาเบิ่งกันเลยนี่ซอยเที่ยวคุณเคยบอกเลยว่าท่านเจ้าเขาเจ้าดืม่มไผ่ขินแล้วก็ต้องอยากเวเพราะซือ้อนี้แบบว่า คุณเคยคุณเคยแหงเนาะอ่านเอาด้อเม่แม,แม่หมวยเม่แม,แม่ม้อยนะจ๊ะใครที่แบบว่าบอกเลยว่าขนาดโบอกวดในหน่วยนึงนี้เปลี่ยนทำนองซื่อแน่นอนในเข้ามาหานแบบแห่แหงคนเต็มโตคกนีมม้นั่งเลยเข้ามาแล้วก็ต้องทาเป็นก็บบโตเพราะว่าคนหลายแหงเบึ่งราคาทุกคนเห็นแล้วสบายกระเป๋าแหงเบึงเน่มาฮอนแล้วก็ถ้วยแบบบิกบ๊กบิก๊กใหญ่ๆทั้งนั้นเลยขนาดสร้างถ้วยน้อยเด้อนี่เด้อบอนโคตรหลาเนาะน้ำกิตเซฟขนาดเลยมาลองซิมเบิงจังบาท ที่มาแบบอาหารแบบฮ้อนแบบนี้แนะนําเลยเด้อห้านี้บอกเลยว่าฮ้อนกินจนมึดแล้วก็ยังฮ้อนอยู่ให้เบิรงลูกซีนนี่เลยเพื่อนเฮ็ดเองเด้อบบเคยเห็นจักเธอลูกซีนอ่นนางเงี้ยแซ่บแซ่บนุ่มทั้งเด้งทั้งหอมนี่เลยเม่ใตอน,นใหญ่ๆน้องก็จัดไปเลยน้าหวานหนึ่งถ้วยจ้าอันนี้เอิวมาน้ําหวานจับเหรียญบบเคยกินจ้ากเตื่อก็ได้คนเบิรงสถานการณ์คนไปคนมาอดใจบุไวไหวต้องได้ หยุดก่อนตักซิมสก่อนบอกเลยว่าบมเคยกินจากเ้เถ้ด้วน้ำหวานจะเปลี่ยนเซฟแหงนี่บุ้งูเลยว่ามีอย่างเดียวหูแต่ว่าอยียงกับมีแตนเจ็บเซฟทั้งเยินทั้งหวานบอกเลยว่าชื่ใจแหงนี่มีต้นเอียงกับบุ้งหูออกมาพร้อมเนาะกับบุ้งหูมีอย่างเดียวแต่ว่ากินไปเลยเซฟเขาก็ได้ออกมาทา้างโนกนี่มาทาใจเงินนะจ๊ะบอกเลยว่าถามถามเจ้าของฮานพลวาได้ขายเมื่อนึงสี่ห้าสิบโลป้า ทุกคนเอาเอียงมาขายขายดีกระดกระโดนะซื้อเมื่ออีกเขาก็ได้กินยนูนบโบโฮได้ซื้อเมื่อนำนี่เลยกลับบ้านจ้าอิ่มท้องอิ่มหนำสำรา